ติงบริบ ติงบิบ ติงบิบติงบิบ ติงบิบลัก
อืมยังไม่ได้แดกข้าวเลย
อะสิ่งยองลองมีอัพ โทเดี๋ยวกูเปิดให้ก็ เข้ามา ไอ้ โง่ เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่เปล่าวะ บอสตัวนี้มันไอ้ที่ทำมาร์คเวียนนาเปล่าวะ
อืม
ไม่ใช่จัสติสเกือบไม่ทันไอ้ที่กระตุก ให้เธอเป็นที่
เออ เออนั่น
ได้มันแบบกำลังดี
เอ้ยมันอยู่ข้างหน้าแทนว่ะดีอยู่ อีด
เว้ยกูทำเพื่อไม่ให้ดูดเลือด อยากเลือดลดเยอะกว่านี้
โอ้
เปิดเพลงกัน ไกลก็ได้ กูไม่เปิดเพลงแล้ว
นี่เลยกูดู YouTube
เม็ดจิ
ไม่ อืม
โอ้ยเหี้ยเลือกท่า
โอ้ยไอ้ นั่นอะ
เลือกท่ายากซะด้วยไอ้เหี้ย
โฮลี่ไลท์ไอ้เหี้ยเออแล้วโฮลี่ไลท์ปรับใหม่ไม่ใช้ได้ไหมเนี่ยดิ
ลองดู ให้เธอเป็นเสื้อคงเป็นเดดี้ที่
เอาใช้ได้ป่ะสกิลตันโบเคน
เดี๋ยวตั้งแตก เรียบร้อยกระดูกหายอ๋อไม่ใช่โอ้โห โอ้อะไรวะ
เอาไม่ใช่โบเคน มันจะไม่ติดอย่างอื่นเหรอเฮ้ย
ไม่ติดเฮีย ไม่ติดเฮียอะไรเพิ่มเลย
เออ
หลบด้วยเฮียกูเห็น โคตรสวย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย thank you ขอบคุณลูก
เอ้ย
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ไม่ติดเหี้ยอะไรอย่างอื่นเลย
คุย ไว้ โอ้เรียบร้อยตายตายเออ
โอ้ยหมากูไม่ตาย
ไอ้ยังไม่ตายเว้ย
หมากูไม่ตายได้ไงเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวกูเสกหมาเพิ่มอีกตัวดีกว่า เพราะ
อืมไม่ได้เลยว่ะกูล้างตัวเอง
ห้อง เอ๊ะ แต่ค่ะโอ้หมากู อ้าวเกมค้าง คันหูเขาเนาะ
โอ้โห 1,600
โอ้ ย ทำไมฮิวแรงจังวะ
โง่
สัตว์เลือดจริงอะเปล่าเนี่ยหืม ขนาดคีย์ในเฮีย400 อยากโดนจัดติดว่ะ
อะไรอ่ะโอ้ แดกหมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย หมาเพิ่งเสกไป
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูวางเมทอมแก๊ปแล้วเนี่ยแม่งก็ยังอยู่ได้
เฮ้ย งูขึ้นด้วยประเด็น ให้เธอเป็นพี่ คงเป็นเบบี้ที่ ไม่ต้องทำอะไรไม่ชอบหน้าไอ้ทำ ว่าเราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี อ๋อหมาแม่งรวมร่างกันนี่หว่ากูว่าหาอยู่นานนี้ กูแม่งเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอ่ะโอ้ย
จะติดเลย โอ้ยอยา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 ยังไม่ตายตัวหนึ่งก็ยังดีวะ
เหี้ยหมาก็แตกคู่เลยเฮ้ย มันเสกมาตะกี้ เอ้ย
โอ้ย อย่าเพิ่งฆ่าน้องกระดูกผมนะ
กูทำให้ตัวเองเจ็บก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย จะเอาดักทำไมให้ครบหก
ไอ้จูกูโอเคไม่เป็นไร
ไรบัสโอ้ยเจ็บอยู่
อ้าว
เรียบร้อยหายไปเลยเออ
เหี้ย เอ้ยดำไหม
คนตีในเหี้ย
อังกูซาสปิริตวิเคนนิ่ง
เฮ้ย โอ้โหย โอ้ยชิบหายกู
อ๋อโอเคครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะตาย
ค่อนข้างแย่ เดี๋ยวก็ตาย มันอาจไม่กูอาจใช่ เมื่อไหร่จะตายอ่ะหรือเราไม่ควรตีตัวนี้วะ
อืม โดยเฉพาะแบบม่วง กูบอกว่ามาเล่นธนูเตียดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ แต่ก็อยากเล่นหมัดไงไม่ได้เล่นนานอ่ะหมัด
มันไม่ได้ติดอันนี้โอเคนี่คุณน้อยอยู่ อ๋อเรื่องอะไรละ
จนถึงแก่ความตาย แม่ กูเองอันเนี้ยกูเอง ต่อติดที่
เอาตาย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  โอ้ยกูเสกมากี่ตัวไม่ก็ตายทุกตัว
ใช่
แม่งกูติดเฮฟวี่ตันละเอาเลย ระเบิดแม่ง
เออ
จริงจ้ะไอ้เหี้ยดักบีดมึงเรเจนเลือดได้ไหมน่ะ
ดีได้
เอาไม่ได้ก็ไม่ได้
กูต้องการเจ็บอย่างนี้แหละ อ๋อ อย่างนี้ไปอีก
โอ้เหี้ย มันกดกระยากยาก
ต่อยเลยเปราะเป็น500
ก็มึงไปดูดเลือดตอนที่มึงมีขาวๆอยู่บนหัวเนี่ยเดี๋ยวมันหิวเลือดแรงแน่
คือมันไม่มีเรื่องอะไรหรอก
เดี๋ยวรอดูเลยดำ
จะเชื่อใครระหว่างเชื่อกูกับเชื่อกูอ่ะ
มันมีความต่างอยู่ระหว่างบอสมันขาวกับมึงมันดำ
อ่าฮะกดขึ้นไปอีกนะ
อุ้ยแรงจัด โอเค
ขออนุญาตดิจิตอลนะครับรอบนี้
อุ้ยไอ้เหี้ยพร้อมลั่น กูไม่สนใจอ่ะ
กูไม่สนคำคนกูไม่สนคำด่ามีคนรักก็มีคนเกลียดน้องเอ้ยไม่ธรรมดา
ทำไมเลือด 76 76
อ่า อืม ใส่รัวๆน่าจะไม่ได้ ใช้ท่านี้แล้วเก็บเกรดเอ้ยไม่เอาดีกว่า เก็บไว้อันนี้เหลือ2 turn ปาพิษเลยก็ได้
หมามึงดีเจนเลือดได้คุย
ไม่ได้
ทีละสองไอ้ดำ
ก็ไม่ดูดไง ก็ดีแค่2แล้วมันจะฮิวเท่าไหร่กันเชียว
มันก็รีอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วมันจะฮิวเท่าไหร่กันเชียววะฮะ
โอเคแม่งไม่ได้ด้วยคุย อันนี้ก็ไม่น่าได้ มันก็ทีละสองเรื่อยๆอ่ะมึงเสกมาถ้าเสกมาเสกแค่ตัวเดียวพอ คุยนี่ไง
เห็นไหมมันก็1,400เองมันแค่1,400เอง
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันมีของกูแล้วเว้ยมันมีของกูแล้วมึงไม่ต้องเสกแล้วของกูคือมันเลี่ยงที่จะเสกไม่ได้ของมึงเสกได้ไม่ต้องเสกก็ได้ควาย
มันเท่ไหมมีแบบหลายตัวยืนอยู่
มันดำไหมฮะเนี่ยหมามันดำเหมือนมึงไหม
รอตัวมึงไว้อี ฉันไม่ชอบหน้ามึงเลย
ที่กูชอบมากมั้งไอ้เหี้ยคนดำ
ตัวนะ
แม่งรอจัดติดอีกทีกูตายกันหมดอ่ะคุยกระดูกโง่
มันไม่จัดติดหรอก
มันจัดสเคซี่เกต เน้นปาดเลยนายกูว่าแล้วอ่าโลไม่แตกนะ โลกูไม่แตกนะ
เดี๋ยวเองโชคดีนะ
ถือว่าดำนะ
คนต้องตีนนะ เดี๋ยวกูจัดการบอทให้ นะ30
โอ้โหโคตรดำอ่ะ
25 อย่ามาดูถูกนะไอ้เหี้ย damage แรงนะ
โอ้โหกระดูกน้อยลาก่อน
เดี๋ยวรอตายเลย อย่างนั้นก็ยังมีการมาตีกูยินหน่อย น้องเอ้ยมีธรรมะ อยู่นะ เพราะกู เพราะใคร ฮะ เป็นเพราะใคร ที่ทำให้มันเจ็บหนักขนาดนี้ได้ ฮะ
เป็นเพราะน้องดำ
เป็นตีน
แล้วพี่เหี้ยเหี้ย
คนไหนไม่ตายวะอีเหี้ย นี่เลยละกันอาจจะติดสัก 2-3 ทีก็เอาเว้ย
ไม่ติดมันไม่ติดเฮียเลยเนี่ยนอกจากไฟ
แล้วก็ติดไฟนะ
เอออย่างน้อยก็ติดไฟไม่ติดดำ
เป็นตีนไง
จัสติดกูว่าละ โอ้ไปแล้วหนึ่งโอ้ไปแล้วหนึ่งศพโอ้โหสองศพโอ้แดกแดกอร่อยเลย
กูไม่สนคำคนกูไม่สนคำด่ามีคนหลักก็มีคนเก่ง คือเป็นที่อะไรเพลงนี้วะ เพลงมันปั่นอะไร น้องเอ้ยมันไม่ธรรมดา นี่กูบัฟให้แล้วเอาเลย เขาบัฟให้เต็งแล้ว
เฮีย ไม่ โอเคยังไม่ได้
หนีแบบม่วงมันควรที่จะเอา ธนูมาตีจริงๆไว้ที่ อาจชี้ต้องเอาธนูมาตีนะ
มึงปาดประเทินหน้า วิแรงจัดเฮีย
มันมี5แล้วมันก็ควรแรงแล้วไอ้
นี่โคตรดราม่า โคตรดราม่า
แต่มันหิวก่อนนะ
โอ้โหแรงจัดเหมือนกัน
โอ้โห อะไรแรงจัดคนละความหมายอ่ะ ก็ตี1,000มันหิว3,000นะมันจะตายตอนไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่กูบอกมึงมันต้องเสกหมามาคือเวลามันจะติดหมามึงตายแล้วกูแดกหมามึงด้วย
มันไม่ใช่ความผิดกู
มันดำไอ้เหี้ย
เนี่ยหมามันช่วยกูเก็บเกรดได้
500ไอ้เหี้ยกระดูกตายกระดูกตายกูได้จอยด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใช่ฮะ
เออ
มันวิธีการฟาร์มใหม่เปล่า
วิธีการทำใหม่
เป็นตีนะ แค่หมากูไม่ตายก็จบแล้วปะ
หมาไม่ตายไง ไปหลายตัวแล้ว
แค่หลายตัว คือมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะ มันไม่คีเลยนะเนี่ย
โอ้
โอ้ยกูเผลอกดปล่อยแต่ติดไอ้เฮียชิบหายกูเจ็บหนักเลย โว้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 พอก่อนพี่เฮียเฮีย้
โอ ย
เฮียเฮีย
แม่ง
ว้าวเฮีย เฮียเล่นงี้เลยเฮีย แม่งเฮียทีแรงจัดแล้ว เออขี่รอบนึงยังดีพี่อ่ะ ฉัน แค่ชายขี้เหงา
เอา
ไม่เจอน้องสาวแล้วหัวใจ
เอาเรียกไม่ได้สักอย่างเลยไอ้เฮียโยนแม่ง
แล้วหัวใจสั่นหามันไม่ไหว อยากกดเธอบอกแม่ว่าเจอเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อย่าเซอร์ไพรส์ แต่ว่าทำไมใจใจเอาคำ
อุ้ยแรงจัดแรงจัด นี่ดำจัดดำจัด
ไม่มา ใส่นี้ บีบที่ฉันได้เจอ
ฮิวเอาแล้วฮิว
ไม่งามโอ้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  ไอ้เหี้ย
แล้วองค์
ตัวทางขวาพอทนตัวทางซ้ายพอเลยเอ้ยกูไม่ได้ดูมันทำอะไรอ่ะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอ้า
ยี่ตีตั้งนาน ไอ้ดำมึงอย่าเพิ่งกดด้วยมึงมีท้ายกดปะ
เอ้าแล้วคือ กูไม่มีกูมีปาด
เอาปาปาปาดิปาปาดิ
เหี้ยอะไรอันนี้เทิร์นใคร
อันนี้ turn กูมันเพิ่งเข้า
มึงก็กดก่อน
turn กูเมื่อกี้
มึงก็ต้องกดให้ผ่านเทิร์นมึงก่อนอะ
ไอ้เหี้ยอย่ากด no กด yes นะเว้ย
ทำไมวะ
เออได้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 
มีปาดกูมีปาดเดียว
เออนี่ <laughs> เกือบแล้วกู เอาไอ้เหี้ย
เอาธนูมาตีด้วย
เฮ้ยเอ็กโคฉาจริง
นี่นะกูบอกแล้ว
ในนิก้าฉาจริงเนี่ย
ขอบคุณพี่ดนยัง
นิก้าฉา
พูดสิ อาริกาโตดนซามะพูดสิ
ทำซะนะ เดี๋ยวกูไปฟาร์มวิ่งไวกับฟาร์มตาบอดแล้วไอ้เหี้ย กูจะเล่นฮอกโล
มึงจะไปปาไปเลย มึงจะ
เดี๋ยวกู
เอาจริงดิ
เอ้ยเหี้ยกูเอาไปตีตัวคุ้ยแหละ เดี๋ยวกูไปแดกข้าวก่อนด้วย
เฮ้ยกูไปฟาร์มไปนี่เหรอกูไปฟาร์มเผาเงินนะ ฟาร์มเอาเงิน ห้ามเผาเงินกูด้วย เอาเงินเอาเงิน
มีอะไรกินเยอะแยะเลย ไหนดูสิ
ไม่มีนะเหี้ยแดกตีนกูไปนะไอ้ควาย ไม่มีอะไรแดกหรอกแดกตีนกูนะไอ้สัส เข้าเซอร์วีอะไรกัน ข้างหลังไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหี้ยตีมมันกระตุกชิบหายเลยตีมแม่งงอนละ